สบายดีเด้อนอนสบายดีวันทุกคนทุกคนสบายดีตอนบ่ายตอนเขามาเปิดห่านอ่ะเด้อเนาะทุกคนเข็ดเหยียดเข็ดงานทางกระเลีเ่แงหรกาเขามาเปิดหา่านแต่กีว่าสิเปิดตั้งแต่เที่ยงพูดเลยแต่ว่าเปิดบ่ายเนาะขออภัยจ้าแต่ว่าเปิดมาก,ก็คือปีงเลยเนาะพอมีดูค่ะสั่งตั้งแต่มหมูสามตั้งแต่นอนตื่น ใจไหนกะขอบใจเอฟซีเสาซุยหลายๆเด้อเนาะที่อุดหนุนหาดเล็กๆของเราแต่ว่าเอือยเอือยหรืออายซอนบงหัวเพิ่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะเราเพินเ่นอุดหนุนหาดเฮาตลอดเลยตั้งแเกเพิ่บ่ได้มีหารเราก็อุดหนุนเสาแสงเนาะตัวเมื้อนี้ก็บ,บ่ได้ซื้อแต่หารสวรรค์ดอกเพิ่นก็นมีซื้อตินแม่เนาะมีปิน้นนมแล้วก็ปิ้งปลาหมึกแล้วก็มีเข่งหานเสาแสงน,นําเนาะรวมแล้วก็ หมูลอยหนึ่งปลามล็อลอยหนึ่งเนาะแล้วก็มีเผ็ดแล้วก็มีน้ำเดาซอวส,สไปส่งอยู่เื่อนเพลินหมและนะการันตีเลยจ้ะแต่ว่าที่เราสั่งนะซอนเตียมไว้ใหาแลวเนาะเดี๋เฮาสิส่ทงแล้วก็ไปส่งเลยนะจ้ะว่าสิไปส่งนังเต้เทียงปุ๊บแต่ว่าหางกระเปืดองานก็เลยส่งสะในจากน้อยเนาะนี่อันนี้เป็นป้นงมนมแต่ว่าอันนี้ก็บริอันนันดอก คือเากับปีงเหลวใหม่ๆเนาะนี่ใส่ทรงเลยจ้ออะอย่างละสิบไม้แมงวันกับไล่หลายคนตกระแหงกระเกิดมีมึกแลวก็มีนมนะมันใหม่ใหม่蒿บดิเซ่ใหม่ เดี๋ยวไปส่งหอดหนะ้าบาทเลยเนาะนวันน,ะะนี่จ้าเอื่อยแล้วก็เอื่อยหรือ ه, อายแล้วก็อุดนุนบนทางสองหานเลยเนะาะจังไดก็ขอบคุณมากๆนะคะนาะเพิ่นเป็นเอฟซีเซาสุยที่อุดนุนร้านสง่งเ่้ยหนองตลอดบรดมีแต่น้ำบรดมีแต่ปีกเนาะอ๋อเจ้าสลับหายจากสีเอื่อยน้ำนะ่ะเพิ่นสั่งน้ำหก หกจอกเนาะหรือว่าหกแกแ้วแล้วเราบอกว่าแล้วแต่เสียหนานเลยสลับหายเลยเนาะแล้วก็มีเค้กจิ๋วเค้กกองละยี่สิบบาทสิบบอกเลยสิบชิ้นนะคะลูกค้านางกำมาผอลูกค้าเดี๋ยวเราสิปเอาเค้กอยู่ตัวออกมาเนาะมีหนึ่งสอง

ันะกําลังรสงไก่กันเติมเนะานนะปาะาว่าเราสร้างน้ำตลอดจะยิงย่งยางนึงกัเทา,าก็คูจ้ากันเแต่ว่า,าก,ก้อูนะ้จะก็เรวุยนเอง พ่นโมฮูจาก,กับกบ่าไปส่งไงก็เคยเนะก็เคยไปก็บกไปนะจ๊ะส่งแต่พ่นโฮูจก่กเต้กี้นะว่าสิไปเที่ยงกตสวรรค์เซนท่าซากสุยเราไปไปถ่าเอารถเนาะแต่พอดีเพนักก็เสร็จมาปั๊บเขาพ่เตรียมเครื่องแล้วพอดีว่าเรากำลังมา เต็งกำลังมาด้วเฮ้ยว่ัสดุก็เลยไปลัดกันตะกี้มีแต่เมเพิ่นบอกว่ามีแต่สองแถวอยู่เพื่อนเศรษฐก๊กกำลังเข้าสู่บานอเมงต้นใหม่ไปหนาเท่าขางทางเขี้ยวเขียวเป็นแต่ยักษ์โล่เนี่ยคันนั้นเนี่ะมีชีวิตชีวาเนี่ย โ่งแท้คงว่าเลยนี่ค่ะโ่งของแท้เสร็จมาบอกแล้วว่าหอดแล้วเฮ้ยว่าสรนสซ้อนเลยว่ากำลังสีหอดแล้ว คยมานะนี่ไงประหดแลน้องหดแลวจ้าเกิลงก้อนเจ้ามันสีดีสีลบดีแค่น้ำก้อนออกแต่จอกไปนลงกจักไปเลย สบายดีหลอกหนังโลงกกาแฟเลย <c oughs> เอาเอาหลอกรกายไปเลย <c oughs> เอาอันเอาตไหอยู่คจี๊ดอืมจะเอาล้กงไปใช้เชื้อมีบานขอก็แม่ด้วยคอทังนั้นนะเออคอทางนั้นนะมันมสิ <c oughs> สวนไลย <c oughs> เลย,เลยอันนี้จะมีจริง <c oughs> บาดห <c oughs> ัว ดีใจน้ำเพิ่นเดิพี่น้องเพิ่นออกรถไทยใหม่เนาะออกรถเทสเตอร์อะไรต้องใช้เรียงรถเรียงเนาะโอ้ใช่พีมนสั่งมาสัองรถไทยใหญ่หาขอบคุณละลายเยอะดีเยอมีน้าเหมือล้าใจแล้วก็มีเค้กแล้วก็มีปีกยางนะ ขอบุญขอบุณหลายพีเอยพี่ซื้อให้กินตลอดเลยมื่อนีคุณมาส่งเคงทีเลยขอบุณขอบุญพี่เอ้สวัยดีส่งห่อนเฮือนเลยโอ้ยผู้ใหญ่ใจดีเลยขนมเค้กเอไงลวดตัวเก่าลำรวดหมันเยอะคนยืดใจคนไข้เยอะคนนี่ไฮมันเยอะได้กินได้เนาะอุตสาหะสิบังอันนี้แก๊งเลยเอาไป หลดส่งแล้คุณได้กามาเลยอารปไทยญี่ปุ่นเลยมัานสั่นเลยท่านฝากข้ามันมาคอยมันมาคอยเสียนะก็ได้เลยบุกคอยสมีบอดไทยเลยเ้าต้องแต่แหลนหางานเด็กเฟจนทางนี้ แหตัวทำงานขั้นญี่ปุ่น่านขารจองเองข้าราชกไรเขาอยน่ท้องฝุ่นแขาจะเห็ดสวนเห็ดไฮไจ้าบ้านท่าเห็ดต่าหล่ะละเจ้าลายจะใส่รถไทยญี่ปุ่นนะมีแต่ขามาจองเองถ้านี้ท่าแลเซนแลนดาหาแลทำงานต่ไปก็เป็นเจเลยเจเลย้นปาเจเลนะคนนี่เราแซงเราป้าเมื่อก่อนเด้อขอบใจเลยขอบใจคือการเ่ส โคเฮียนบ่อนซอนมาเฮียนเนาะมาเฮียนมะหมะโมหกอยู่นี่แล้วก็ต้นไม้อีกยังที่มันใหญ่ๆนี่ก็คือปลูกหล่นสวรรค์พอจบมาดิกรสีหาบ 4, ีเราต้นไม้ก็เลยใหญ่เปิดเลยเป็นกลุ่มจะตีงนะั้หลังจากที่กลับมาจะส่งกับมาปิง้งโตนี่เป็ดจะเสี่ยกะโดกับลังเหลืองอันนี้คือเบิดเหลีวเบิดเลยนะจ๊ะเมื่อนี้มีซัมเนี่พี่น้อง ขายเบิดแลว้วอันนี้มีเจ้าของจองเบิดแลวนะ้วเนาะสิบเก้าไม้ขายดับขายดีอันลีเออโมแมนขอโิษข,ขอโทษขายดีเทน้ำเทถานี่เบิดแตเหลวลวุ้ยหลกลวงจ้า, <c oughs> าเพราะว่า <c oughs> มือนี้นะมีแต่ปลาหมึกเนาะกับนมหมูขายดีจ้าเบิดแล้วทุกคนนี่ดีใจเลยมือนี้นะ เบิดไว้กับสิบปิดตะเวนพี่น้องเบิร์หนีกับปิดแล้วพี่เอาลงไะมันอันน่ะไฟมันอ่อนขอะ่ะวออ่ามากข่ะจะเอาลงให้พอมันชีน่านได้ไปเพราะว่าเฮาสิบปิดหันไว้ย้อนว่าของขายเฮาเบิล้วเขาก็สิบไปหาสอดลูกห่วงเนาะทุกคนนี่ห่างมาไว้ลายมือแล้วไปผ่ป <laughs> าฟ้าป,ป,ป่าไปน่าละหอยไไว,หว่ายู่หัวเออตะกี้เพลงอันนี้ด้านหลังเพงมงหมก ล้นล้นเอาลถเจ้าสุดท้ายล้นล้นวอลินกระซุกอยู่เนาะเมื่อนี้นะอันเครื่องคายกอสิบไลก็คือเมื่อวานนี่ก็ไปซื้อเครื่องอันนี้คือเมื่อวานฝนห้ามก็ได้ขายอยู่ส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็เลยมันเรือของเมื่อวานนี่กับมาขายเมื่อนี้เห็นเบิร์ตพออื่นเขาจังสิเดียวไปซื้อใหม่ดแต่ว่ากับพังเมืองกนพี่น้องว่าสถานการณ์มันสิเป็ยนจังไดเพราะว่าเมื่อนี้นะมันป่าขึ้นเนาะฝนตกและป่าก็ขึ้น ข้าเจ้ากับโบเอิดแนวยอยู่แนวกินเนาใไม่กับปงปกบกับไปเยี่ยงเมื่อคืนนี่เขาได้เป็นของเป็นหาบผู้ผู้ได้เป็นซองซ้งของขเขาจะเอาไปขายถึกถือทงละหาสิบาทนะมีหกเจ็ดตเนาะแล้วเขากับอ้อมกบมีป่าคองเน่์พอแม่สวรรค์กับไปเอาป่ามันก็เลยแบบเออแนวกินเขามีอยู่แล้วเนาะของเฮามันก็เลยบ่คอยได้ขายแต่ก็บเบิรมดมอนี้ก็ดีใจไปเนาะมื่อหนึ่งค่ะคัเบิง ้าปา่ายังข้นเมือ่อื่นกะสิลงไปปดป่าเนาะอาจสิบไดคลายเครื่องเกี่ยวกับขา,ายไทยไทยหน้าตากะนำขายหดตา,าเนะาะกบผักไปเมือสองเมือพังเบิ่งสถานการณ์แล้วเขาก็สีมาขายคือเก่านี่นจะจ๊ะนมหมูกับปลาเมื่อก็ขายมาสามเมือแล้วข้องกระเบิดมือนี้มือทับอิดก,กับฝนทำ มื่อที่สองกับฝนทำมีเมือนี่แดดสว่างลุ้นสิห้าสิไปหาสอนลูกหัวกเนาะครั้งแรกของปีมีแต่ทั้งเหงามันแะไรบอากุกเนาะเดี๋ยวสิเมื่อส่วนข้าเจอ,อยู่บ้านอยู่บ้านนะห้อยปังผูดเลยแถวห้ามันบ่เคยมีกบตอนฝนทําอิดนะเนาะแต่ว่าฝนตกเมื่อคืนนี่กบออกไร่หลายเดะเผาเอารนเอานะจานนี่กั เบิเรแล้วจ้ะมีเจ้าของเบิรแล้วเบิดแท้แน่นอนไม่ได้หลอกลวงนะจ้ามีลูกค้ามาถามหาแต่ลูกสษย์เบิรมือลูกสษย์เบิดลูกสษนนะ์อ่ะเบิดแต่เมื่อวานก็เลวเยวันนี้เอามานะเบิด,ด,ดแล้วแมนพังเบิง่งตอนนี้แดดออกมาแล้วสว่างหมดสว่างตาจริง,รงอยากไปเนะมีเจ้าของแล้วนะคะ กะจับจักหน่อยเดี๋ยวเสียวมีดตัดออกฮะนี่ <c oughs> ได้เต่ามากับพอดีฝนทำเต่าเลยเต่ากบปิดเนะ่าน่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวสีขคออนุญาตลาละเด้อเนาะขอบใจเบิร์สุขูสุขชนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจใหายเบาแป๊บสวรรค์เด้อเนาะ จังเล็ก็ฝากติดตามากดไลค์กดแชร์ฝากบังโฆษณาไฮน้ำเน่เนาะไปแล้วสบายดีเด้อ